สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สุดเศร้าดาราเด็กหนังหมื่นล้านเสียชีวิตแล้ว ในวัย19ปี แฟนๆแทบช็อกเมื่อรู้ข่าว จากสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานว่า นักแสดงเด็กชาวอินเดียสุฮานีบัตนากา สุฮานีภาตนากา ที่โด่งดังจากหนังมวยปล้ำเรื่องดันแกลได้เสียชีวิตแล้วในวัยเพียง19ปี เมื่อเช้าวันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ผ่านมา ตามรายละเอียดสุฮานีบัตนากาไม่สบายจากอาการเดอร์มาโทไมโอไซทิส โรคที่เกิดการอักเสบบริเวณกล้ามเนื้อและผิวหนัง มาระยะหนึ่งแล้ว และได้เข้ารับการรักษาที่สถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์ออนอินเดีย AIIMS ในกรุงนิวเดลี เมืองหลวงของอินเดีย ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยมีรายงานว่า เธอเข้ารับการรักษาที่ AIIMS หลังจากเกิดปฏิกิริยาที่เกิดจากยา และกำลังรับการรักษาภาวะของเหลวสะสมส่วนเกินในร่างกายของเธอ ทั้งนี้ร่างของเธอจะถูกเผาที่อัจรอนดา ในเมืองฟาริดาบาด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ